มาดูคู่นี้ครับมุมแดงครับกอร์ดอนฮัทตันลิซี่ครับเพชรบูรณ์ครับ โอ้เรียกว่าหล่อเลยทีเดียวครับส่วนมุมน้ำเงินครับณัฐศาสตร์เงินบำรุงครับ จากพิษณุโลกครับพิษณุโลกนี่กองเชียร์ขั้นเทพเลยครับมีกลองมาด้วยนะครับ เรียกว่ากลองเชียร์นี่คุณผู้ชมอาจจะงงว่าเอ๊ะเราดูมวยหรือดูฟุตบอลกันแน่นะมวยครับมวยครับ เอาละครับไหว้ครูครับ
ที่กำลังรำไล่หัวไหว้ครู นักชกทางฝ่ายมุมแดงกอร์ดอนฮัตตันลิซี่จากเพชรบูรณ์ น้ำเงินเป็นณัฐศาสตร์เงินบำรุงจากจังหวัดพิษณุโลก คำขวัญของจังหวัดเพชรบูรณ์เมืองมะขามหวานอุทยานน้ำหนาวสีเทพเมืองเก่าเขาค้ออนุสรณ์นครพ่อขุนผาเมือง สำหรับคำขวัญของจังหวัดพิษณุโลก พระพุทธชินราชงามเลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งสองฝั่งน่านสวนเรือนแพ หวานฉ่ำแท้กล้วยตากถ้ำและน้ำตกตาดตะการตา
คุณเอกนัยบอกว่าสนามแข่งอยู่ที่โรงเรียนไหนสนามแข่งอยู่ที่โรงเรียนถิ่นโอภาสวิทยานะครับอยู่ที่ตำบลบ้านถิ่นอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะครับก็ไม่ไกลจากตัวเมืองมากครับไม่กี่กิโลก็ถึงครับ มาตอนนี้ยังทันนะครับเพราะว่ายังเหลือตั้งสิบกว่าคู่นะครับสำหรับมวยไทยสมัครเล่นนะครับแล้วก็จะแข่งขันกันยาวๆเลยครับจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมนะครับใครที่อยู่บริเวณใกล้เคียงก็มาที่สนามได้เลยครับที่โรงเรียนถิ่นโอภาสวิทยาครับ นี่ครับนักชกมุมแดงครับนักชกที่หล่อเลยก็ว่าได้ครับ กอนดอนครับ เจอกับณัฐศาสตร์ครับกองเชียร์ขั้นเทพครับพิษณุโลก
ยกที่หนึ่ง
เอาละครับยกแรกครับเริ่มครับ เอาละครับ ลุยกันเลยครับตอนนี้ นี่ครับทีมเข้าไปครับกอนดอนครับ ต่อยขวาครับเอาละครับ พลิกตัวตีเข่า ตีตีกันไปครับตอนนี้ เอาละครับเชียร์กันสนุกสนานเลยครับกองเชียร์พิษณุโลกครับเอาเตะขวาไปคร กอร์ดอน เตะไม่โดนครับณัฐศาสตร์โดนเตะขวาของกอร์ดอนครับเตะซ้ายไปทีเดิมครับของณัฐศาสตร์แล้วก็ล้มลงไปครับ เอากรรมการบอกให้กลับมาที่เวทีก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปไหน เตะไปโดนเตะมือไปโดนตีเข้าขวาตีซ้ายไป กรรมการแยกออกมาครับ ไปต่อครับทีบ ยังไงดีเดินเข้าหาครับ ต่อยมาครับแทงแทงเข่าเข้าไปตีเข้าขวาตีเข้าซ้ายตีเข้าขวาครับตีเข้าซ้ายก็โดน โอ้โห อันนี้ซอยแล้วครับซอยแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วครับ โอ้โหดูกองเชียร์สิครับกองเชียร์พิษณุโลกนี่แน่นมากเลยครับตอนนี้ เตะเข้าไป เอายังไงก็ตีเข่าครับตีเข่ากันไปตีเข่าซ้าย ตีเข่าขวาโอ้โห กรรมการแยกออกมาครับ แลกอาวุธกันมันจริงๆครับ ไปต่อครับเดินเข้าหาครับณัฐศาสตร์ครับเตะไม่โดนก็โดนที่ขวาไปทีหนึ่ง เดินต่อครับณัฐศาสตร์ครับต่อยหนึ่งสองครับต่อยมันเตะไม่โดนนะครับตอนนี้เตะเข้าขวาเข้าไปครับเบาๆครับหมดยกที่หนึ่ง เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยBEWZONEจะถ่ายสองคู่นะครับก็จะเป็นจังหวัดแพร่นะครับทั้งทีมชายทีมหญิงนะครับไปกันต่อครับยกที่สองครับ เอาละครับยังไงดีครับ แทงเข่ากันไปครับ เอาละครับไปต่อครับ เอาละเตะขวาไม่โดนเอาโดนขวาของกอร์ดอนครับเตะขวาไปครับณัฐศาสตร์ครับเตะเข้าซ้ายเตะเข้าซ้ายโอ้โห กรรมการแยกออกมาครับ เตะขวาครับ ตีขวาตีเข้าขวา ตีขวาเข้าไป ตีเข้าขวาครับสอยกันแล้วครับตอนนี้ครับ มีถามว่าคะแนนยกแรกใครชนะนะครับเป็นโกโดนนะครับชนะไปสิบต่อเก้านะครับ ก็จะมีการโชว์คะแนนทุกยกอยู่แล้วนะครับ เอาละครับไปต่อครับ สอยข่าวครับโอ้โหกรรมการแยกออกมาครับเออก็จะให้คะแนนก็เป็นยกนะครับ แทงเข้าซ้ายและพลิกเหลี่ยมล้มลงไปครับโอ้โห เอาไปต่อครับ เดินเข้าหาครับณัฐศาสตร์ครับอ้าวยังไงครับถีบซ้าย แทงเข่าครับแล้วก็บิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกครั้งหนึ่งครับ เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับ เอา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 อีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ลงไปอยู่ข้างล่างแล้วครับ ณัฐศาสตร์ครับ ยังไงดีครับเตะขวาเตะขวาเตะขวาโอ้ยกรรมการแยกก่อนครับหมดยกที่สองครับ นี่ครับ
คู่ออกยกที่สามยกสุดท้าย
โอ้โห นักมวยทั้งนั้นนะครับ เอาละครับ ไปกันต่อครับ ยกสุดท้ายครับ ถือว่างานหนักเลยครับผมณัฐศาสตร์ครับต่อยหมัดแล้วครับตอนนี้ ไปต่อครับต่อยหมัดครับแทงเข่าเอาปิดตัวครับโอ้โห ลุยต่อครับเดินเข้าหาครับณัฐศาสตร์ครับ กอดอทีบซ้ายเข้าไปแทงเข้าซ้าย เอาละครับซอยซอยกันไปครับกรรมการแยกออกมาครับ ทีบครับ ไปต่อครับ กันเข่าไว้ ตีเข่าครับโอ้โหกรรมการแยกออกมาครับ ต่อยหนึ่งสองเอา นี่ครับ ตีเข่าครับ กรรมการแยกออกมาโอ้โหงานหนักเลยนะครับของณัฐศาสตร์ครับพอแพ้มาสองยกแล้วครับคือต้องเร่งเลยนะครับตอนนี้ โดนเตะซ้ายไปอีก เอา โอ้โห ถือว่ากอดดอนครับผิวเลยนะครับ เอาละปีกอเชิดครับ กระโดดแทงเข่าโอ้โห มีเข่าลอยด้วยตีเข่าขวา แยกออกมาครับ ไปต่อครับปลายยกแล้วครับ เอาจะฟันศอกครับโอ้โห แยกออกมา โอ้ เดินเข้าหาบอดยกสุดท้าย
ยกที่สามยกสุดท้าย
โอ้เรียกว่า โอ้พริ้วเลยครับไม่ธรรมดาครับกอร์ดอนฮัทตัน ริตซี่ครับจากเพชรบูรณ์ครับ นี่ครับ โอ้พริ้วสุดๆเลยครับแล้วก็หล่อด้วยครับ
ผลการแข่งขันผู้ชนะแดง กอร์ดอนฮัตตันลิซี่จากเพชรบูรณ์ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็
เป็นมุมแดงครับ กอร์ดอน ฮัทตัน ริตซี่ครับจากเพชรบูรณ์ครับ
เพชรนาคาเพชรเจริญ
ก็เอาชนะนะครับไปด้วยคะแนน สามสิบต่อยี่สิบเจ็ด ครับ